ก้าวนี้เพื่อเธอ ก้าวสู่ชีวิตวันใหม่ ก้าวไปให้ไกล เพื่อสิ่งที่ดีกว่านี้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงช้าสวรรค์ วันนี้ ช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์พบกับ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ
ตื่นตาตื่นใจมาก
ๆมันร้อยมากนะ
ร้อยมาก
ร้อยร้อยร้อย
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง
พี่ฝนใจอ่อนเลยอ่ะ
งามแต่แต่เจ้า
มาร่วมลุ้นกันว่าบัลลังก์จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ พบกับศึกสายเลือดโคราชปะทะโคราช
อย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี
เปรียบดังแสงทองส่องพื้นพบลา
วันนี้ในพวกหนูได้แสดงความเป็น สุดยอดของเยาวชนคนโคราชที่น่าชื่นชม
โอ้โห และโรงเรียนที่สี่ที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้า กับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันเทอมที่สาม และในเทอมนี้เราได้นำบทเพลงที่เกี่ยวกับท้องนาท้องทุ่งมาใช้ในการแข่งขันในรูปแบบโจทย์มนต์เพลงบ้านนาซึ่งผู้ที่ให้เกียรติมามอบถ้วยรางวัลให้กับแชมป์ประจำเทอมที่สามนี้ได้แก่ศิลปินบ้านป่าครูสลาคุณวุฒินอกจากนี้แชมป์ประจำเทอมยังจะได้รับเงินรางวัลอีกมูลค่า ห้าหมื่น บาท และจากทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนเราจะทำการแข่งขันเพื่อค้นหาเพียงสองโรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดเพื่อเข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมซึ่งตอนนี้เราก็ได้สองโรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดนั่งบัลลังก์กันอยู่ครับ ในอันดับที่หนึ่งโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจังหวัดนครปฐมทำคะแนนไว้สูงถึง เก้าจุดสี่ห้า คะแนนตามมาติดๆในอันดับที่สองโรงเรียนอนุบาลนครปฐมทำคะแนนไปได้ เก้าจุดสาม คะแนน และในตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่ แปด นั่นคือโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี มาลุ้นพร้อมกันครับว่าพวกเขาจะสามารถทำคะแนนได้สูง จนสามารถเบียดสองอันดับแรกได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับบทเพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะผัวหนุ่ยมาจากโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ผัวหนุ่ยมีสินค้าโอท็อปจากอำเภอพุนพินมานำเสนอคือ ข้าวหลามน้ำรอบมั่วซานกระจูด พูดก็เพราะ งอก็ว่าน อาหารก็ร่อย มีอยู่ในอำเภอพุนพินค่ะพอหนุ่ยยิ่งเศร้าชาวบ้านถุงแค่ลงไล่ในเสียงทรานซิสเตอร์ ชาวบ้านเรียกพอหนุ่ยว่า ว้า อีสาวทรานซิสเตอร์ค่ะ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าระบาช่างเขาปะไร บ้านนามิก็สตาริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟ พวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์วางนะรักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
เออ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 
อ่าสวัสดีค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมีลุ้นแล้วอ่าแนะนำตัวเลยค่ะนักร้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรณีแสนมี
เอาเอาบ้านเราเลยเอาบ้านเราเลย
แรงตายตา
แรงตายเลย
พุนพินเลยตา
ออกทองแดง
เอาไม่ออกภาษาใต้เลยร้องพูดภาษาใต้เลยบอกออกทองแดงไม่ต้องออกทองแดงพูดบ้านเราเลยนี่ลองดูลองดูเอาแบบพูด
เอาแล้วแต่น้องถนัดน้องน้อง
ทองแดงก็ได้ทองแดง
พูดกับ
น้องอาจจะหนาวอยู่ได้เพราะฟันออกปากแล้วอะ
ก็ได้ อันนั้นควัน
อะไรนะควัน
อันนี้ฟัน
อันนี้ฟันเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดัดฟันได้นะลูกไม่เป็นไร
แหม
ไม่
ที่ตัวเองปากห้อยถึงคางเด็กจะไม่ว่าเลย
ไม่ไม่แล้วมาจากสุราษฎร์พุนพินด้วยคุณเท่งเถิดเทิงเขามีประวัติเจ้าชู้อยู่แถวนั้นไม่รู้ว่าลูกหลานไอ้เท่งหรือเปล่าเนี่ย
พี่ส้มก็เลยรักเป็นพิเศษไหมกอดกันเลย
เออเถอะไหมกอดเลยเจอหลานเข้าไป
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเจาะเลือดก่อนเดี๋ยวรู้ว่าลูกใคร
เออ เออ
อ่ะแนะนำตัว
แนะนำตัวค่ะลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรณีแสนมี อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ชั้น อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชอรี่ค่ะ
เหมือนผสมเมืองกาญเลยอะ
อ่า
เนอเนอออกเนอเนอ
ไม่ไม่ สำเนียงสุราษฎร์นครตรังสงขลาใต้เหมือนกันแต่สำเนียงพูดแตกต่างกันนะ
จ้า
แล้วก็เคยทราบว่าเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
อ๋อเต้นได้ด้วย
เต้นได้ด้วยร้องเพลงได้ด้วยเก่งเนาะ
แล้วคุณครูเขาก็เลยแบบว่าเออหาคนที่ร้องเพลงเสียงดีที่สุด
เห็นแววว่าร้องเพลงได้
มาร้อง ค่ะแล้วก็บอกว่าฉีกขาได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ไหนไหนไหนลองที่ฉีกขา หนึ่งสองสามสี่โอ้
โอ
ย้
อ๋อ
ก็ตัวอ่อนจริง
ไหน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 ลองนั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงแล้วก็เอาขาขาเอาขานี่ไปข้างหน้าแล้วเอาขานี่พาดคอได้ไหมลูก
อันนั้นยากไป
พี่ส้มไปทรมานเด็ก
ไม่กำลังพิสูจน์ว่าถ้ายกได้เป็นหลานเลยนะ
<laughs> เหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่ทำได้ไง
โอ้
ให้หนูเหรอ
บอกทำได้
ส้มอย่าส้มส้ม
พี่ส้มอย่ากางเกงมันไม่ได้
กางเกงไม่ได้ส้ม
เดี๋ยวแฟก สุดยอด
ฉีกไหมฉีกไหมฉีกไหม
เออพอพอ
อ่า
อ่าไหนเดินมานี่ดิเดินมานี่ดิเดินเดินมานี่ดิเดินมาเดินมา เดินมานี่ อะไร ทำไม
อ๋อหุบให้หน่อย
มันหุบไม่ได้
อาจจะเป็นหลานก็ได้นะไปตรวจดีๆ
คนบ้าอะไร
เออ
เออ
เดี๋ยวรอเจาะเลือดก่อนลูก
เต้น เอออาจจะมีส่วนนะเนี่ย
อ่าเก่งมากเลยเคยเป็นแดนเซอร์มาด้วยอ่ะพี่ฝนคะวันนี้น้องเป็นไงบ้างคะ
เออ
โอ้โห
วันนี้ ทำได้ทำได้ดีนะคะทำได้ดีมากๆเลยแต่อาจจะมีในช่วงพวกลูกคอลูกเอื้อนที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเหมือนที่ลุงโน้ตเคยบอกไว้ว่ายังไงนะคะร้องให้สุดคำ
รำให้สุดแขน
รำให้สุดแขนแต่ว่าวันนี้น้องเชอรี่ยังอ้าปากไม่เต็มยังไม่อ้าปากเต็มที่ฉันคนชาวนาหน้าตาเซ่อคือถ้าอ้าปากไม่เต็มไม่เต็มที่อะค่ะคำมันก็จะไม่คม
จริงๆลูกทุ่งมันต้องร้องให้คำมันโตใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะร้องให้คำมันโตร้องให้คำมันชัดแล้วก็ลูกคอลูกเอื้อนไปเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะไอ้ลูกเขย่าก็พอใจ
อ่า
ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป มันจะมีหางตรงนี้เพราะฉะนั้น
อ่าดีตอนหลัง
ของหนูก็เอาไปเฉยๆเพราะฉะนั้นต้องไปเติมตรงนี้นิดนึงนอกนั้นขอบอกเลยค่ะว่า ตื่นตาตื่นใจมากๆสำหรับทีมนี้ค่ะ
อ้าว
เรื่องของโชว์นะคะคุณเบิร์ตค่ะ
ในส่วนของการแสดงทำได้ดีนะครับเอาเรื่องเปิดหัวการแสดงก็เปิดได้ดีคือพอเป็นคำพูดก็แสดงท่าทางประกอบทำให้ดูไม่น่าเบื่อทำให้ดูแล้วเราติดตามทั้งทีมได้ตลอดเลยนะครับเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยสวยตั้งแต่หัวจดเท้าเลยดูน่ามองนะครับ นักร้องเขามีส่วนร่วมกับการเต้นได้เพราะเขาเป็นแดนเซอร์มาก่อนอันที่ที่ทราบเมื่อสักครู่นี้เลยทำให้ดูดูไหลลื่นดีนะครับโดยรวมก็มันร่อยมากนะ
ร้อยมาก
อ้าวลอยลอยลอย เราต้องการแค่สองโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปในรอบสุดท้ายแล้วก็ชิงแล้วก็เป็นแชมป์ประจำเทอมที่แน่ๆตอนนี้โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศนะครับบัลลังก์ที่หนึ่งนะครับเขามีคะแนนอยู่ เก้าจุดสี่ห้า โรงเรียนอนุบาลนครปฐมจากจังหวัดนครปฐมเช่นกันนะครับ เก้าจุดสาม อยู่ที่บัลลังก์ที่สองมาดูผลคะแนนกันนะครับ โรงเรียนเทศบาลท่าข้ามหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำคะแนนได้ ขึ้นต้นด้วยเก้าครับ เก้า จุด สองแปดโอ้โห นิดเดียวเองครับคุณผู้ชม
โอ้มันจะเฉียดฉิวอะไรขนาดนี้
เฉียดฉิวจริงๆจุ๋ย
โอ้
โอ้ยน่าเสียดายต้อง
เสียดายนิดเดียวเลยจริงๆค่ะ
ครับ ต้องคุยกันหน่อยแล้วครับ
อ่าเชอรี่
ไม่เสียใจค่ะ เดี๋ยวก็จะทำให้ดีกว่านี้ถ้ามาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะให้แดนเซอร์น้องฟิล์ม ก็ได้เป็นตัวแทนมาพูด
โอ้แม่คุณ
ค่ะแพ้ชนะหนูก็ไม่เป็นไรหนูมาหาประสบการณ์ แต่หนูก็เสียใจนิดหน่อยค่ะ ปีหน้าหนูขอสัญญาว่าหนูมาใหม่แน่นอนค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยลูก และวันนี้นะคะ โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้ จักรยาน แอล เอ และเบอร์กามอต Detoxify แชมพู หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับ
เก่งมากลูกสู้
โอเคไปฝึกมาปีหน้ามานะลูกนะ
ได้ประสบการณ์ได้ความสนุกและได้รู้ว่ามาเวทีการแข่งขันใหญ่มันไม่ง่ายต้องกลับไปฝึกฝนให้ดีกว่านี้ค่ะ
และน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้ามหนึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไม่สามารถทำคะแนนขึ้นนำอยู่ในสองอันดับแรกได้ต้องกลับบ้านไปก่อนครับแต่ในช่วงหน้าเรายังเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนที่จะเข้ามาแข่งขันกันในวันนี้มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะสามารถทำให้สองอันดับแรกสั่นสะเทือนได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ลมจูบลูบไหลข้าวรวง
พี่ฝนใจอ่อนเลยอ่ะ
งามแต่แต่เจ้า
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater มาม่าแกงเขียวหวานไก่ ยาเพียแคม